สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์แบบตะวันตกกับอาจารย์มิมี่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาจนถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน คุณถือเป็นพิจิกตามโหราศาสตร์แบบตะวันตกนะคะ ก็เอาล่ะ เรามาดูกันค่ะว่าดวงดาวที่โคจรอยู่ในระบบสุริยะตอนนี้นะคะ บนฟากฟ้าจะส่งผลปิดท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ให้กับคนราศีพิจิก ในเรื่องอะไรยังไงบ้าง การเงิน การงาน ความรัก ครอบครัว สุขภาพ จะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของชาวราศีพิจิก นะคะ สัญลักษณ์ของชาวราศีพิจิก ซึ่งโอเค ดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในราศีพิจิก เพราะฉะนั้นด้วยการเงิน ดาวศุกร์ดาวการเงินเข้าไปอยู่ในราศีของตัวเอง อาจารย์มองว่ามันส่งผลที่ดีอยู่แล้วนะคะ ในลักษณะของคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นเดือนนี้เนาะ อาจารย์มองว่าราศีพิจิกเป็นราศีที่จะมีเสน่ห์มากๆ ในเดือนธันวาคมส่งท้ายปีไปเลยนะคะ คุณจะดึงดูดอะคุณจะสามารถเจอกระทั่งของเรื่องการเงินที่ดี โอกาสโชคลาภที่ดี กระทั่งความรักความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้นะคะ ซึ่งดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่หนึ่งของคุณนั้นมันส่งผลดีแน่นอน แต่ดูนะ มันทำมุมเล็งกับดาวพฤหัส และดาวยูเรนัสที่อยู่ในเรือนที่เจ็ด พฤหัสเล็งศุกร์มันหมายถึงความฟุ่มเฟือย การสปอย การที่อยากจะปนเปื้อตัวเอง การที่ใช้เงินเป็นเบี้ย การที่ใช้แบบเขาเรียกว่าไงอะไม่ยั้งคิด และยูเรนัสยิ่งมาทำมุมร่วมด้วย มันส่งผลให้เกิดความเบื่อหน่าย การขบฏ การแหกข้อ การแหกกรอบ การอยากจะออกจากการการตีกรอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งหมายความว่า โอ้โห คุณจะ spend money คุณจะใช้เงินแบบสุดยอดมากๆ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังพลังงานตรงนี้นะคะ ชาวพิจิกอ่าแล้วดาวอังคารในเรือนการเงินของคุณนี่เรือนที่สอง ในราศีธนูคือเรือนการเงินที่เป็นเงินสดของคุณนะคะ cash flow มันเกิด new moon ขึ้นในเรือนการเงินของคุณ new moon คือพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่คืนข้างแรมนั่นเองนะคะ เริ่มต้นแรมหนึ่งค่ำวันที่ สิบสาม ธันวาคมเกิด new moon ขึ้นมันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ทางด้านการเงิน หรือการการหาเงินวิธีการจัดการการเงิน การดูแลการเงินใดๆอะไรก็ตามดีมากนะ เป็นการเริ่มต้นที่ดี อาจารย์ถือว่าเป็นราศีที่ดีเรื่องการเงินเริ่มต้นต้อนรับปีใหม่นะคะต้อนรับปี สองพันยี่สิบสี่ เลย เดี๋ยวอาจารย์จดก่อนนะ พิจิกคือราศีที่ดีเลิศดีเลิศในการเริ่มต้อนรับการเงิน ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะเพราะว่าเดี๋ยวพอเดือนหน้าเจ้าดาวศุกร์จะโคจรเข้าเรือนที่สองเรือนการเงินคุณอีกอะก็คือต้นปีก็คือเดือนมกราคมมันดีเลิศเลอ perfect อยู่แล้วนะคะเรื่องการเงินอันนี้ดีมากดีเลิศนะแล้วอังคารอยู่ในเรือนการเงินของคุณข้อเสียที่ดาวอังคารเข้าเรือนการเงินคุณเนี่ยมันจะส่งผลทำให้เขาเรียกว่า นอกจากฟุ่มเฟือยแล้วเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่าคุณใช้เงินเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองกับใครอ่ะอ่าเหมือนใช้เงินเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างจ่ายเงินไปเพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครว่าฉันสามารถนะฉันทำได้นะมันเลยเป็นที่มาของความไม่จำเป็นไงคะต้องระวังพลังงานตรงนี้นะคะคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใครเลยพิจิกเนาะแล้วแต่ข้อดีของอังคารก็คือมันสามารถทำให้คุณมี energy หรือพลังงานในการจะหาเงินมันอยากหาเงินอยากได้เงินเอาพิจิกอาจจะบ้าคลั่งจนกระทั่งไม่หยุดปีใหม่เลยก็ได้นะคะเนี่ยทำงานหาเงินบ้าคลั่งเกินไม่ปิดลงปิดร้านไม่ฉลองปีใหม่อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งอาจารย์ก็ว่าเป็นเรื่องดี ทำไปเถอะค่ะสบายใจได้เงินด้วยรวยด้วยปีใหม่ค่อยฉลองวันหลังนะก็ดีมากการเงินปังรวยเลิศ อลังการงานสร้างโชคลาภได้ไหมได้สิโชคลาภก็สามารถมีได้นะลองดูนะคะก็ลองดูนะคะ แล้วเจ้าดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณเนี่ยยังทำมุมกับดาวดวงอื่นไหมอาจารย์ดูซิ เนปจูน ปลายเดือนทำมุมกับเนปจูนเรือนที่สาม สี่ ห้าเรือนที่ห้า อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักความสัมพันธ์แทน เนปจูนกับอังคาร โอเคโอเคแต่ว่านะคะเนปจูนกับอังคารเดี๋ยวนะ นี่นะเนปจูนกับอังคารที่อยู่ในเรือนการเงินทำมุม square กัน จะดียังไงก็ตามพอเนปจูนอังคารทำมุม square กันมันหมายถึงการโดนหลอกการหลอกได้ง่ายหรือ ความผิดพลาดด้านการเงิน สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายอาจารย์ว่านะหลายคนใช้เงินฟุ่มเฟือยจนมันรู้สึกตัวเองผิดพลาดก็เป็นไปได้นะคะ ถึงขั้นสแกมเมอร์ไหมเจอเรื่องของมิจฉาชีพไหมระวังก็ดีค่ะเพราะว่าเดือนนี้ทั้งเดือนอะธันวาทั้งเดือนอะหลายราศีมากเลยอาจารย์จะบอกว่าเกี่ยวพันกับเนปจูนโดยเฉพาะราศีธาตุน้ำราศีมีนอย่างเงี้ยนะราศีที่เนปจูนเกี่ยวข้องตรงๆเนี่ยมีนกุมพวกเนี้ยนะ โอ้โหสำคัญมากต้องระวังนะคะแต่คุณก็เพิ่มความระวังแล้วกันเรื่องของการผิดพลาดทางการเงินนะอืมการโดนหลอกอะโอกาสโดนหลอกทางการเงินนะอะ ถ้าเป็นในเรื่องการงานล่ะคะแต่ภาพรวมคือดีนะดีเลิศดีเวอร์ประเสริฐมากเดือนต่อไปดีกว่าอีกนะจุดพลุได้เลยเตรียมจุดพลุได้เลย ในเรือนการงานราศีสิงห์ ราศีสิงห์เรือนที่สิบของคุณไม่มีดาวเข้าไปสถิตอ่ะ ก็ไม่ได้ส่งผลที่มันชัดเจนการงานเฉยๆนะการงานเฉยๆแต่อาจารย์ว่าคุณมีเสน่ห์ด้านการงานนะคุณมีเสน่ห์ในงานที่คุณทำคุณดึงดูดอ่ะคุณดึงดูดหลายอย่างเข้ามากับตัวเองเยอะมากนะคะในเดือนนี้เนาะโอ้ดีพิจิกเลิศคุณเป็นแมงป่องที่ทรงพลังมาก ปิดท้ายปีได้สวยงามมากเลยนะพิจิก เจอ เจอความอ่วมอรไทยมาเยอะตลอดทั้งปีละปีนี้นะคะอืมปิดท้ายได้สวยก็ถือว่าอาจารย์ยินดีด้วยนะ ในเรือนการงานสิบเรือนหกล่ะราศีเมษก็ไม่เกี่ยวอยู่ดี เรือนหกก็ไม่ส่งผลเอาเป็นว่าการงานไม่มีอะไรหวือหวาเฉยๆไปได้ปกติไม่มีไม่มีอะไรที่ดีสุดเลิศเลอแล้วก็ไม่มีอะไรที่เลวร้ายด้วยนะคะไปได้ไม่มีปัญหาละ ทีนี้ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ล่ะเดี๋ยวอาจารย์ลบก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ลบก่อนอ่ะถ้าเป็นเรื่อง เดือนนี้ราศีพิจิกเป็นคลิปสุดท้ายนะคะสิบสองเดือนเป็นคลิปสุดท้ายเพราะเดือนนี้อาจารย์เริ่มต้นที่ธนูไงพิจิกก็จะปิดท้ายเสียงอาจารย์พลังงานก็จะตกนิดนึงอาจารย์ก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอาจารย์ดู energy ตกนิดนึงมันเหนื่อยแล้วว่าอาจารย์พูดราศีหนึ่งประมาณอตีว่าราศีหนึ่งยี่สิบนาทีอะยี่สิบกว่านาทีนิดๆอะนะฮะเหนื่อยนะคะ แต่เอาล่ะ ในเรื่องของการงานผ่านไปแล้วความรักเรือนความรักนะคะก็จะเป็นเรือนที่เจ็ดอันนี้ กับเรือนห้าราศีมีนอ๋อโอเคเนปจูนเป็นดาวเจ้าเรือนห้าเหรอเนี่ยในในเดือนนี้นะคะเรือนที่เจ็ดของคุณเนี่ย เรือนที่เจ็ดของคุณเป็นเดือนคู่เรือนคู่มันเกิด lunar eclipse หรือจันทคราสจันทรุปราคาเต็มดวงอาจันทรุปราคาเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมการเกิดขึ้นของจันทคราสเวลามันเกิดขึ้นมันจะส่งผลกับเราถึงสี่เดือนหกเดือนเพราะฉะนั้นจันทคราสเกิดขึ้นยี่สิบเก้าตุลาคุณนับไปเลยพฤศจิกาธันวามกรากุมภาอาจจะเลยไปถึงเมษาซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการจบเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแน่นอนแน่นอนใครยังไม่ได้มีการจบอิทธิพลนี้จริงๆเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ประมาณยี่สิบเก้ากันยาละใครยังไม่เลิกลาหย่าร้างใครยังไม่จบใครยังไม่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นถ้าคุณมีเหตุปัจจัยหรือมีชนวนอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เป็นราศีพิจิกจะต้องเลิกต้องจบนะคะมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงคุณด้วยมันขึ้นอยู่กับว่าไออีคลิปที่มันเกิดขึ้นมันอยู่ที่องศาไหนดาวดวงไหนทำมุมส่งผลบ้างหลายคนอาจารย์ก็ไม่เห็นการจบแบบลักษณะเลิกลาหย่าร้างนะคะที่มาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์น่ะแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการปิดดีล คือจบปิดประเด็นกันได้อะนะว่าเราจะดีลกันแบบนี้นะเราจะเป็นฐานะยกฐานะจากการเป็นสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อและแม่ของลูกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจารย์เจอเยอะมากเลยอะชาวพิจิกนะคะพลังงานที่มันเกิดขึ้นมันหมายถึงการปิดจบแต่นั่นแหละดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนที่เจ็ดของคุณ มันจบแล้วมันได้ใหม่อ่ะมันมาใหม่การที่ดาวพฤหัสเข้าเรือนคู่มันหมายถึงการได้คู่ใหม่การเจอคู่ที่ดีหรือการแต่งงานการครองคู่การเจอคนรักที่ดีเชื่ออาจารย์นะประตูบานเก่ามันจะมันจะจบมันจะพังทลายไปเพื่อให้คุณได้เดินเข้าไปสู่ประตูบานใหม่ที่มันดีกว่าเพราะฉะนั้นอะไรที่มันจบความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีปล่อยค่ะ let it go นะคะอาจารย์อาจจะพูดง่ายนะ แต่ด้วยประสบการณ์อาจารย์ที่ดวงดูดวงคนเป็นพันนึกออกปะมันเห็นอะไรมาเยอะในเรื่องความสัมพันธ์แบบเนี้ยโอ้ทั้งคนยากดีมีจนทุกคนล้วนเจอความสัมพันธ์ที่ บางคนรวยมากแต่เจอความสัมพันธ์ที่ไม่ success เลยไม่สำเร็จเลยบางคน มีปัญหาชีวิต ทุกอย่างแต่ความสัมพันธ์กับดีราบรื่นมีคนเคียงกายตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตามนุษย์และ เจตจำนงอิสระของเรา free will เนาะความปรารถนาที่จะเป็นไปเรื่องความรักมันซับซ้อนการดูดวงความรักหรือโหราศาสตร์ที่เป็น synastry หรือความรักหรือคู่รักเนี่ยอาจารย์ว่าซับซ้อนที่สุดซับซ้อนกว่าดูว่าเมื่อไหร่จะรวยอีกนะซับซ้อนมากนะคะเพราะมันอยู่กับจิตใจมนุษย์อ่ะแต่เอาเป็นว่าดีเรื่องความสัมพันธ์คือดีมากดีมากแล้วในเรือนที่ห้าเรือนโรแมนต์เป็นเรือนคู่จร เนปจูนเป็นดาวประจำเรือนห้าเนปจูนทำมุม trine กับดาวศุกร์ตั้งแต่ช่วงวันที่สิบแปดธันวาจนถึงสองมกรามันมีพลังงานที่เรียกว่า Cinderella Effect เนปเนปจูนกับศุกร์มันทำมุม trine กันหนึ่งร้อยยี่สิบองศามันบ่งบอกถึงเจอรักดุจดังนิยายจัดสรรนะเออคุณจะเจอความรักที่ดีคุณสามารถเนี่ยมาแล้วมาแล้ว ใครยังไม่เจอนะนี่มาแล้ว สามารถเจอความรักสามารถที่เหมือนเจ้าหญิงเจอเจ้าชายสามารถเจอกับ unconditional love ความรักที่ไร้เงื่อนไข อ่าสามารถเจอได้ดีมากๆเลยดีมากเดี๋ยวอาจารย์จดก่อน ดีเวอร์เหมือนกันดีเวอร์ อ่าพิจิก ดีมากโดยเฉพาะตั้งแต่สิบแปด ธันวาจนถึงสองมกราช่วงนั้นเนาะมันจะดีมากๆ energy มันคุกรุ่นนะคะบางทีอาจจะบวกลบจากที่อาจารย์บอกไปแต่มันก็จะอยู่บริเวณนั้นแหละนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะดีแค่ไหนก็ตามจะมีความรักที่ดีเกิดขึ้นก็ตามพลังงานของดาวเนปจูนกับอังคาร ต้นเดือน square กันไหมศุกร์ศุกร์กับ เนปจูนดีอยู่เนปจูนกับศุกร์ศุกร์กับเสาร์ บางคนเขาเรียกว่าอาจจะเจอความรักทั้งที่ใจยังเจ็บ ก็เป็นไปได้ ก็ดูดีๆหรือบางคนอยู่ๆก็ไปเจอกับความรักที่มารู้สุดท้ายว่าโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน อันนั้นคุณต้องต้องต้องตรองดีๆตอนที่คุณเจอเขานะคนที่เป็นราศีพิจิกธาตุน้ำคนที่เข้ามาดีลความสัมพันธ์กับคุณน่ะต้องเป็นลัคนาราศีธาตุดินดูไว้ก่อนเลยอีพวกพฤษภกระทิงอ่ะอยู่เหมือนกระทิงอ่ะนะคะพวกมังกรหน้าตาเหมือนไม่ต้องเหมือนมังกรนะคะหน้าตาดูดุดันดูเข้มขรึงดูแบบเป็นผู้ใหญ่หรือพวกลัคนาราศีกันนะดูเป็นคนซีเรียสจริงจังพวกธาตุดินอ่ะไปดูวันกับเดือนเกิดเขาก่อนนะคะไปอยากรู้เดือนเกิดพวกกันพิจิกเอ่อกันมังกรพฤษภก็ไปดูข้างใต้ description อาจารย์เขียนไปแล้วว่าใครเกิดราศีอะไรเกิดวันไหนเจอคู่รักเจอความสัมพันธ์ถามก่อนเลยเธอเกิดวันกับเดือนอะไรอ่ะ อ๋อพอดีเราจะได้ไปดูว่าเราสมพงษ์กันไหมจะได้คบต่อหรือเปล่า แต่บางคนเนี่ยคุณเขาไม่ได้เกิดตามนี้แต่ลัคนาเขาเป็นธาตุดินเนี่ยหรอวะบุคลิกคนพวกนี้ตัวตันๆแน่นๆใหญ่ๆหนักแน่นหัวโบราณดื้อๆหน่อยแล้วก็ เออ เป็นพวกเนี้ยบหน่อยอ่ะพวกราศีธาตุดินน่ะหนักแน่นแล้วดีนะคะรวยพวกเนี้ยเออ อ่ะยังไงอีกอย่างนั้น จบเรือนที่เจ็ดเรือนที่ห้าโอเคถือว่าเรื่องคู่จบถือว่าดีถือว่าดีนะอาจารย์ก็บอกไปหมดละมันจะพูดอะไรละพิจิกเป็นราศีปิดท้ายปีที่ดีมากๆดาวเสาร์เข้าเรือนที่ห้าโอเค ดาวเสาร์คุณโคจรเข้าเรือนที่ห้าแล้วจะอยู่ไปประมาณอีกสองปี บางคนสองปีครึ่งบางคนก็ปีหนึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับ พื้นดวงเพราะว่าเวลากราฟมันมันหมุนน่ะ มันไม่เหมือนกันนะฮะมันมันขึ้นอยู่กับการตั้งลัคนาดาวเสาร์อยู่ในราศีเรือนที่ห้าเนี่ยบางคนเนี่ยเรื่องที่สนุกสนุกเรื่องเกี่ยวกับเด็กๆที่มันสนุกสนุกอาจจะกลายเป็นอะไรที่แบบเป็นภาระ เป็นภาระของคุณแทนนะคะหลายคนเกี่ยวพันกับเด็กๆแล้วเด็กๆก็เป็นภาระคุณอะไรแบบนี้แล้วอยู่กับคุณนานเลยดาวเสาร์มันโคจรช้านะ มันเข้าหนึ่งราศีสองปีครึ่งอ่ะมันก็จะส่งผลกับคุณประมาณนั้นน่ะนะคะ อืม อะไรอีกที่อาจารย์ยังพูดไม่หมดอ่ะ solar eclipse solar eclipse ก็คือสุริยคราสสุริยุปราคาเมื่อกี้เรือนคู่มันคือจันทรุปราคา lunar eclipse อันนี้สุริยคราสเกิดขึ้นในเรือนที่เจ็ดราศีตุลมันส่งผลอะไรคะ มันจะทำให้คุณได้เริ่มต้นกับโลกภายในตัวเองอ่ะพิจิกเป็นราศีของคนที่เกี่ยวพันกับเรื่องความลึกลับ คุณมีออร่าความลึกลับรอบตัวคุณชอบเรื่องของไสยศาสตร์ไสยเวทความลึกลับโลกใต้บาดาลอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะโลกหลังความตายอะไรพวกนี้แล้วพอมันเกิด solar eclipse คือจันทรุสุริยคราสเกิดขึ้นตั้งแต่สิบห้าตุลาในช่วงสี่เดือนเนี่ยพฤศจิกาธันวามกรากุมภาหลายๆคนจะหันหน้าเข้ามาหาตัวเองแล้วก็มาดูโลกภายในตัวเองหลายๆคนจะล่วงรู้ความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองโดนปิดบังซ่อนเร้นมานานหรือเราสงสัยมานานจะปรากฏขึ้นมาหลายคนจะพบกับบุคคลที่เข้ามาในชีวิตแบบผูกพันแบบเหลือเชื่อแบบไม่คาดฝันมาก่อนคนที่ทำความดีนี่คือช่วงเวลาของการได้รับการตอบแทนคนที่ปิดทองหลังพระจะได้รับรางวัลตอบแทนนะเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลจะให้คุณแต่คนที่เขาเรียกว่าสร้างกรรมหนักมานะสร้างวิบากมาก็เป็นช่วงที่คุณต้องชดใช้เช่นกันนะคะพิจิก อืม โอเค <gasps> เหนื่อย <laughs> อาจารย์พูดแบบไม่มี non stop นะคะหลายคนอาจารย์ถามว่าอาจารย์อาจารย์พูดในมาดูดวงพูดได้ไงคะอาจารย์พูดไม่มีไม่มีจุด full stop ไม่เบรกอะ อาจารย์บอกว่ามันเป็นอาจจะเป็นความเคยชินมั้งเนาะเป็นทักษะหนึ่งที่อาจารย์ได้มานะแต่เอาล่ะทั้งนี้ทั้งนั้นชาวพิจิกเริ่มต้นปีใหม่อาจารย์ขออวยพรนะขอให้เริ่มต้นปีใหม่เป็นปีที่ดีของคุณจริงๆอะไรดีไม่ดีไม่รู้การเงินเลิศ ปังนะฮะคุณจะต้องสร้างเหตุปัจจัยอาจารย์บอกว่าปังบอกว่าดีคุณงอมืองอเท้ามันก็ไม่เกิดคุณต้องสร้างเหตุปัจจัยที่ดีให้กับการเงินคุณด้วยเห็นไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ขออวยพรนะปีใหม่นี้ก็ให้สมปรารถนาทุกประการคิดสิ่งใดให้สำเร็จขอให้มีสติทุกการตัดสินใจและขอให้ทุกการตัดสินใจนั้นของคุณถูกต้องเสมอเสมอลาไปแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าสวัสดีค่ะ